สวัสดีครับกับสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยครับกับการให้ทัศนวิจารณ์ ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักครับ รายการศึกเพชรยินดีวันพฤหัสที่ 14 พฤศจิกายน 2567 ถ่ายทอดสดทางช่อง True4U 24 18 นาฬิกาเป็นต้นไปณเวทีมวยราชดำเนินครับ ทั้งหมด 9 คู่ในรายการนะครับ คู่มวยวันพฤหัสนี้ครับจัดได้น่าชมน่าดูมากๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปให้ทัศนวิจารณ์เราไปอัปเดตคู่มวยทั้ง 4 คู่ในรายการช่วงแรก ให้แฟนมวยได้ทราบเบื้องต้นกันก่อนนะครับ เรทราคาตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับ เพราะว่าเรทอาจจะเปิดประมาณ 10 โมง แฟนมวยก็รอติดตามกันได้หน้าเพจ Facebook แล้วกันนะครับ วันนี้ก็เอาข้อมูลแล้วก็น้ำหนักหน้าตาชั่งไปก่อนนะครับ ไปอัปเดตคู่มวยทั้ง 4 คู่ในรายการช่วงแรกนะครับ ที่ผมจะมาให้ทัศนวิจารณ์ให้แฟนมวยได้นำข้อมูลนะครับ คู่แรกประจำรายการครับ เพชรน้ำตาลสชัยโยครับ พบกับเจ้าเพชรมงคลอึ่งอุบลครับ คู่นี้เวทพิกัด 101 ปอนด์นะครับ ชกกันประมาณ 45 กิโลนะครับ เมื่อเช้าชั่งเป็นกิโล คู่ที่ 2 ก็เป็นเพชรนาคาศรีเจริญทรัพย์พบกับเจ้าพรหมลิขิตบอลมหาชัย หรือว่าเจ้าลมร้อนเดิมนั่นแหละครับ เวทพิกัด 108 ปอนด์ คู่ที่ 3 รองคู่เอกครับ มัจจุราชปอพงสว่างครับ พบกับน้ำตาเดือดเกียรติชัดชัยครับ เวทพิกัด 125 คู่ที่ 4 คู่เอกประจำรายการครับ แอดเทวดาตอสุรัตน์พบกับเจริญเงินบูรณามวยไทยครับ เวทพิกัด 118 ปอนด์ ฝากการกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่อง YouTube กันไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวย จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์ กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดเขาด้วยนะครับ รวมลึกข้อมูลมวย เรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับ ฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้ สี่คู่ในรายการช่วงแรกครับ ทางช่อง True for You นะครับ เริ่มเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ มวยวันนี้ทั้งหมด 9 คู่นะครับ คู่แรกประจำรายการนะครับ แหวนเจ้าเพชรน้ำตาลสอชัยโย พบกับเจ้าเพชรมงคลอึ่งอุบล คู่นี้ต่อยกันเวทพิกัด 100 ปอนด์นะครับ ก็เป็นน้ำหนักขึ้นกระดานนะครับ แต่ว่าชกกันจริงเนี่ย 45 กิโลหรือว่าประมาณ 100 ปอนด์นั่นเองครับ ฝ่ายแดงก็คือเจ้าเพชรน้ำตาลสอชัยโย มวยวัย 16 ปีครับ 160 เซนติเมตรจากกาฬสินธุ์นะครับ ซ้อมอยู่ที่สอชัยโยที่จังหวัดกาฬสินธุ์นู่นเลยครับ พื้นเพก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องครับ เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง เคยต่อยกันมาล่าสุดครับ ก็ต่อยกันไว้ที่เวทีมวยราชดำเนินนี่แหละครับ วันนี้ก็เป็นต่อยกันไว้ที่รังสิตนะครับ วันนี้ก็มาแก้มือล้างตากันอีกครั้ง 3 ไฟหลังสุดที่ต่อยไว้นะครับ 3 ไฟหลังสุดที่ต่อยไว้ของเจ้าเพชรน้ำตาลก็มี แพ้คะแนนก้องพิชิตบวรนิมิตที่จังหวัด101ครับเสมอเพชร25สอพรานทะเลยิมครับที่จังหวัดขอนแก่นนะครับล่าสุดเข้ามาต่อยในเมืองกรุงนะครับมาชนะคะแนนเจ้าเพชรมงคลอึ่งอุบลไว้ครับที่เวทีมวยรังสิตศึกมวยมันสนั่นเมืองครับวันที่8ตุลาคมที่ผ่านมา คู่ชกเพชรมงคลอึ่งอุบลครับตัวนี้ก็มวยวัย15ปีครับ165เซนติเมตรครับพื้นเพเป็นมวยเข่าครับจากอุบลราชธานีซ้อมอึ่งอุบลที่จังหวัดอุบลนู่นแหละครับเข่าแข็งแกร่งแข็งแรงประเภทเดินบทเดินเบียดเดินบี้ทะลุดุดันครับวันนี้มีโอกาสมาแก้มือล้างตาอีกครั้ง3ไฟต์หลังสุดที่ต่อยไว้ครับ ฟอร์มสดมากๆเพิ่งสะดุดแพ้ไฟต์เดียวครับประมาณต่อยไว้ที่ภูธรเนี่ย5-6 ไฟต์ยังไม่แพ้ใครนะ คือไล่มาตั้งแต่นู่นครับชนะเพชรน้ำหนึ่งไทยครัวยิมครับที่โคราชชนะก้องพิชิตววันนิมิตที่มหาสารคามชนะยก3ปืนทองเพชรสมนึกที่101แล้วก็ล่าสุดเข้ามาต่อยในเมืองกรุงมาแพ้คะแนนเจ้าเพชรน้ำตาลสอชัยโชติคู่ชกในวันนี้แหละครับ วันนี้ก็เอามาแก้มือล้างตากันอีกครั้งครับก็ไฟล่าสุดก็ถือว่าเบียดคู่ขี้สูสี คู่นี้ชั่งเป็นกิโล45กิโลนะครับฝ่ายแดงมา เป็น45กิโลหรือว่า100ปอนด์นะครับก็ฝ่ายแดง 99.4 นะครับเมื่อเช้าขาด 0.6 น้ำเงินเนี่ย 99.8 ขาด 0.2 ไฟล่าสุดก็ต่อยกัน45กิโลเวทเดิมวันนี้ก็เอามาแก้มือล้างตากันอีกครั้ง ครั้งล่าสุดเนี่ยต่อยกันมาประมาณคู่5ช่วงที่2วันนั้นก็สนุกคู่ขี้สูสี คู่นี้เนี่ย เรทราคายังไม่เปิด ส่วนตัวเนี่ยผมชอบที่มวยตัวที่เคยแพ้มานะเพชรมงคลอึ่งอุบลวันนี้บรรยากาศหน้าเสือสภาพแวดล้อมได้เปรียบ ลูกบูลูกตื้อลูกดุดันวันนี้ไม่น่าจะยุบไม่น่าจะแผ่วต้นๆเนี่ยต้องทำใจครับแต่ว่าวงในเนี่ยดูเจ้าเพชรมงคลดูได้เปรียบครับวันนี้ชอบไปที่ลูกตื้อลูกขยันลูกบูครับวันนี้ผมมองว่าบทเบียดเสียสีมากยก ทีต่อทีโดนต่อโดนครับไปปลายเนี่ยผมมองว่าเอาอยู่ครับ ส่วนคู่ที่2ครับ เพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์พบกับเจ้าพรหมลิขิตบอลมหาชัยหรือเดิมๆก็คือเจ้าลมร้อนสิทธิ์บอลใต้เนี่ยนะครับฝ่ายน้ำเงิน คู่นี้ต่อยกันเวทพิกัด108ปอนด์นะครับไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงกันก่อน เพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์ หรือว่าเพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์สิทธิ์เจ๊ปอตัวเดียวเดียวกันนั่นแหละครับ30ปี170เซนติเมตรครับ ตัวนี้ก็เป็นมวยขวามวยประเภทเดินบู๊เดินต่อยเดินเตะประเภทท้าดวลชวนแรกครับ3ไฟหลังสุดที่ต่อยไว้นะครับ มีแพ้คะแนนเสือดำทอแทนไทยที่ราชดำเนินชนะเพชรอาวุธสจารุวรรณที่ราชดำเนินแพ้คะแนนเจ้าเพชรอาวุธสจารุวรรณที่รังสิตครับวันที่15ตุลาคมที่ผ่านมา คู่ชกครับ พรหมลิขิตบอลมหาชัยหรือว่าเจ้าลมร้อนลมร้อนสรัตนารุ่งโรจน์ลมร้อนสิทธิ์บอลใต้16ปี160เซนติเมตรจากบุรีรัมย์ซ้อมวอวังพรม ตัวนี้ก็เป็นมวยประเภทมวยเข่าแหละครับเข่าฝีมือนะต้นๆเนี่ยเล่นฝีมือได้ส่วนวงในก็ล็อกลัดมัดตีปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรง3ไฟหลังสุดที่ต่อยไว้ก็มี ชนะ แพ้นอกยก 3หยกมงคลเกียรติทรงฤทธิ์ที่รังสิต แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรภูไทยเกียรตินิวัฒน์ เกียรตินิเวศขอไปครับที่รังสิตล่าสุดชนะคะแนนลุ่ง 3B กวยบางคอแหลมที่เวทีมวยรังสิต 15 ตุลาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วเวทพิกัด 108 ปอนด์ฝ่ายแดงมา 109.3 ครับลดปอนด์กับอีกจุด3น้ำเงินมา 108.3 ครับลด 0.3 พิกัด 108 เวทนี้ ก็ เจ้าฝ่ายแดงเนี่ยน้ำหนักปล่อยๆ53 กิโลปกติก็ต่อยอยู่เวทประมาณ 108 109 นี่แหละครับส่วนเจ้าฝ่ายน้ำเงินลมร้อนก็ประมาณ 53 กิโลก็ต่อยอยู่ประมาณเวทเดียวกันนี่แหละ 108 เมื่อเช้าเนี่ยเพชรนาคาลดน้ำหนักปอนด์กับอีกจุด3ก็ลดได้ไม่มีปัญหา คู่นี้เรทราคาก็ยังไม่เปิดฝีมือความเป็นมวยคู่นี้พอๆกันแหละออกทรงบูเดินบูเดินบทเดินเบียดเดินบี้วงในเหนียวหนึบแข็งแกร่งแข็งแรง อยู่ที่พรหมลิขิตท้ายๆส่วนเจ้าเพชรนาคาประเภทมวยบูครับมวยเดินต้นๆเนี่ยเตะต่อยรุนแรง วงในล็อกลัดมัดตีเหนียวหนึบแข็งแกร่งแข็งแรงมีทุกลูกเหมือนกัน คู่นี้ผมมองว่าไม่ห่างนะน่าจะพลิกไปมาเพราะว่าตีนนอกเนี่ยต้นๆเนี่ยเพชรนาคาเขามีลูกหนักลูกแรงส่วนเจ้าพรหมลิขิตดูทรงมวยฝีมือใช้ได้ส่วนวงในคู่นี้ถ้าพูดถึงว่าพื้นเพเป็นมวยเข่าทั้งคู่ก็ว่าได้ครับคู่นี้น่าจะพลิกไปมาหลายตลบ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับรูปร่างช่วงชกเพชรนาคาดูได้ลอยกว่านิดๆนะครับส่วนเรทราคาก็ยังไม่เปิดน้ำหนักปล่อยๆก็เท่ากันคู่นี้ส่วนตัว ผมชอบไปที่เจ้าลมร้อนสอรัตนารุ่งโรจน์หรือว่าพรหมลิขิตบอลมหาชัยนะครับบรรยากาศหน้าเสือสภาพแวดล้อมดีครับแล้วก็ตีนอกเนี่ยผมดูว่าจัดจ้านกว่าคือเพชรนาคาต้นๆมีลูกหนักลูกแรงลุ้นได้วงในก็เหนียวทั้งคู่คือนอกเนี่ยผมดูทรงมวยพรหมลิขิตดีกว่าส่วนวงในผมก็ดูว่าไม่เป็นรองโดยเฉพาะลูกล็อกคอเนี่ยเหนียวหนึบเลยพรหมลิขิตตัวนี้ ออกไปที่พรหมลิขิตครับดูแข็งแรงกว่าจะชนะเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์ คู่ที่3รองคู่เอกครับโอ้โหคู่นี้น่าดูมากๆครับสดกับเก๋า สดกับเก๋าครับก็มัจจุราชปอพงสว่างพบกับน้ำตาเดือดเกียรติชัดชัยเวทพิกัด125ฝ่ายแดงก็คือเจ้ามัจจุราชปอพงสว่างครับตัวนี้ก็28 ปีแล้วครับมวยจากหนองบัวซ้อมอยู่ที่เพชรนาคาที่อุตรดิตถ์ มวยบู๊เตะขาเจาะยางต่อยหมัดลุ้นนับลุ้นน็อกเลยตัวนี้ต่อยมานานแล้วครับกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นไม่ต้องพูดถึงครับ ก็เป็นมวยประเภทพันดุพันแกร่งอ่ะเปิดเกมเดินบู๊เดินชนตลอดสู้จริงร้ายมากครับเจ้ามัจจุราชตัวนี้3ไฟหลังที่ต่อยไว้ครับชนะเพชรบุญช่วยขุนนนท์มือปราบที่ราชดำเนินแพ้น็อกยก3อนุชัยไทยพยัคฆ์ที่ราชดำเนินล่าสุดครับมาชนะคะแนนเจ้าโชคนิรันดร์ดาบรันสารคามที่เวทีมวยราชดำเนิน 22 สิงหาคมที่ผ่านมาคู่ชกน้ำตาเดือดเกียรติชัดชัยตัวนี้ก็ รุ่นน้องครับ21 ปี 178 เซนติเมตรจากกำแพงเพชรซ้อมอยู่ที่กำแพงเพชรที่เกียรติชัดชัย พื้นเพเป็นมวยขวามวยเข่าครับ เป็นมวยเข่าเดินเสียบเดินคว้ำเดินแทงประเภทท้าดวลชวนแลกครับแต่ว่าบางครั้งบางทีก็อย่างที่เราเห็นหลายๆทีอ่ะเป็นมวยที่บางทีก็โดนไม่ค่อยได้ไฟไหนมาดีก็เสียบกระจายเหมือนกันแต่ถ้าไฟไหนมาไม่ดีโดนหนักๆแรงๆก็มีลูกยอมเหมือนกันนะเจ้าน้ำตาเดือดตัวนี้ ช่วงนี้มีแพ้เพชรเอเชียบางแสนไฟขับที่รังสิตแพ้เพชรเอเชียอีกครั้งครับไปต่อย มวยสัญจรนะครับที่ศึกชากังราวต่อยที่ใต้ครับแพ้คะแนนเพชรเอเชียบางแสนไฟขับอีกครั้งล่าสุดมาชนะคะแนน1ล้านเล็กสอก้องเกียรติครับที่เวทีมวยราชดำเนิน3ตุลาคมที่ผ่านมา คู่นี้น้ำหนักสอบฝ่ายแดงเมื่อเช้านี่ลดเยอะหน่อยนะลดเยอะมาก มา127ลดไป2ปอนด์ส่วนน้ำตาเดือด 124.6 ขาด 0.4 ราคายังไม่เปิดคู่นี้ถึงแม้มัจจุราชจะลดเยอะก็ตามถ้าแพ้ก็แพ้หมดแรงท้ายๆนู่นน่ะ ยังไงต้นๆ3ยกก็ต้องน่าเข้าไปที่มัจจุราชก่อน คือหนักแรงทุกลูกหัวจิตหัวใจดีกว่า น้ำตาเดือดต้นๆเนี่ยมีสิทธิ์โดนของมัจจุราชหล่นได้นะแต่ผมดูว่าน้ำตาเดือดวันนี้จะเสียบเข่าแทงเจ้ามัจจุราชน็อกเนี่ยผมมองว่านู่นน่ะต้องรอท้ายๆมัจจุราชไฟไหนถ้ามาสู้จริงเนี่ยผมบอกเลยว่าน่ากลัวมากตัวนี้ประเภทหัวใจเกินร้อยเดินเตะเดินต่อยโดยเฉพาะลูกเตะขาเจาะยางต่อยหมัดเนี่ยมันลุ้นก่อนได้ครับส่วนวงในตัวนี้ก็มีลูกจังหวะล็อก จังหวะไล่แขนสู้ครับน้ำตาเดือดบางครั้งบางทีก็โดนหนักแรงๆก็ ไปไม่ลามาไม่ไหวเหมือนกันก็ซื้อหัวใจแล้วก็ความมั่นคง แล้วกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นมัจจุราชดูได้เปรียบเยอะเลยขอให้มาสู้จริงครับวันนี้ผมมองว่าดีกว่าเยอะลด2ปอนด์ไม่น่าจะมีผลมวยต่อเย็นน่าจะฟื้นครับวันนี้ คู่ที่4คู่เอกประจำรายการครับคู่นี้น่าดูมาก แอดเทวดาต่อสุรัตน์พบกับเจ้าเจริญเงินบูรณามวยไทยครับเวทพิกัด118ฝ่ายแดงก็คือเจ้าแอดเทวดาต่อสุรัตน์21 ปีครับ168เซนติเมตรมวยจากศรีสะเกษ ซ้อมต่อสุรัตน์ที่ระยองเป็นมวยขวาฝีมือครับความเป็นมวยจุกจิกจกจากจัดจ้านเก๋าเกมครับกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นในคนละเรื่องคนละเบอร์ต่อยมานานแล้วครับตัวนี้มีลูกๆดอกดักเลยดี ส่วน3ไฟหลังสุดที่ต่อยไว้ก็มีเสมอ ยอดกล้าพอพิเศษยิมที่ราชดำเนินแพ้เพชรบึงการโรงเรียนกีฬาโคราชที่รังสิต แล้วก็ล่าสุดครับแพ้นอกยก2ยอดกล้าพอพิเศษยิมที่ศึกฮีโร่ไฟท์มวยไทยในตำนานครับ30 กันยายนที่ผ่านมาคู่ชกเจริญเงินบูรณามวยไทยครับ เจริญเงินบูรณามวยไทยก็19 ปี160เซนติเมตรจากลำปางซ้อมบูรณามวยไทย มวยบู๊ครับประเภทกังฟูเลยตัวเนี้ยประเภทออกได้ทุกลูกจะว่ามั่วก็ไม่เชิง ออกกระโดดต่อยกระโดดเตะแล้วแต่จะออกครับตัวนี้แต่ว่าเป็นมวยที่พละกำลังเหลือหลายบ้าพลังครับมีทุกลูกขอให้โดนครับอาจจะมั่วหน่อยแต่ถ้าคู่ชกโดนเนี่ยมีเมามีซึมเมเซเหมือนกันคือต่อยกับใครเนี่ยฝีมือไม่ค่อยได้เปรียบใครอ่ะส่วนมากจะอาศัยลูกหนักลูกแรงโดนทีเดียวคู่ชกมีอาการหรือว่าได้นับได้น็อกก็ ชนะไปได้แต่ถ้ากดเขาไม่ลงทรงมวยเนี่ยออกทะเลง่ายมากตัวนี้ 3 ไฟต์หลังสุดมี ชนะเพชรสองแสง JP Power ไฟต์นั้นเนี่ยโอ้โหใครๆก็มองว่าเพชรสองแสงนี่ดีกว่าเยอะ วันนั้นเพชรสองแสงพลาดครับพลาดโดนหมัด แล้วก็มา ชนะน็อกยก3นิโรธจิตอาสาบางแก้วที่เวทีมวยรังสิตครับแล้วก็ล่าสุดแพ้คะแนนเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งที่เวทีมวยราชดำเนิน เมื่อวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมาคู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้ว ฝ่ายแดงมา 118.6 ลด 0.6 เจริญเงินฝ่ายน้ำเงินเนี่ยมา 117.5 ลด 0.5 วันนี้เจริญเงินมาน้ำหนักขาดเลยปกติต้องมาเกินโอ้โหเป็นปอนด์นะ ปกติต้องมาเกินอะแต่วันนี้มาน้ำหนักดีมากเจริญเงินเนื้อตัวรูปร่างก็มาดีทั้งคู่ครับคู่นี้ถ้าพูดถึงลูกเก๋าลูกฝีมือลูกความเป็นมวยเชิงชก IQ สมองมวย แอดเทวดาดีกว่าเยอะเก๋ากว่าเยอะครับแอดเทวดาเนี่ยต่อยมานานแล้วกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นก็ ดีกว่าครับวันนี้ผมมองว่า ไม่แลกไม่ปะทะดักเตะดักต่อยดักแทงอาศัยฝีมืออาศัยหลักอาศัยเหลี่ยมอาศัยความเป็นมวยเนี่ยผมมองว่าวันนี้ดีกว่าค่อนข้างเยอะผมมองว่าวันนี้เนี่ย เจ้า เจริญเงินเนี่ย ต้องโป้งป้างปิดบัญชีอย่างเดียวหรือว่าต่อยเมาต่อยซึมอ่ะแต่ถ้าวันนี้ต่อยไม่หล่นกดไม่โดนไล่ไม่ถึงตัวเนี่ยไล่ไม่จนเนี่ยวันนี้ผมมองว่าแอดเทวดาน่าจะล่อเป้าอ่ะวันนี้ยังชอบที่แอดเทวดาต่อสุรัตน์นะครับ จะชนะทางด้านเจ้าเจริญเงินบุรณามวยไทยไม่พลาดโดนหมัดอย่างเดียววันนี้ผมมองว่าดีกว่าทุกกรณีชอบตามเห็นต่างส่วนได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สรุปมวยรักมวยชอบที่เด็ด3ดาวแล้วก็5ดาวประจำรายการนะครับศึกมวยเพชรยินดีวันพฤหัสนี้ครับ14 พฤศจิกายน 2567 ครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง True for You 24 18 นาฬิกาเป็นต้นไปณเวทีมวยราชดำเนินครับ3ดาวประจำรายการวันนี้ครับส่วนตัวผมชอบไปที่ แอดเทวดาตอสุรัตน์นะครับจะชนะเจ้าเจริญเงินบุรณามวยไทย คืออย่างที่ผมบอกอะความเป็นมวยฝีมือมันคนละเรื่อง เจ้าเจริญเงินตัวนี้มีแต่ลูกบู๊บ้าพลังอะคือถ้าไล่ไม่จนเนี่ยเข้าไม่ถึงตัววันนี้ผมบอกเลยว่าเหนื่อยทรงมวยเนี่ยออกทะเลง่าย วันนี้แอดเทวดาอย่าไปแลกอย่างเดียวถ้าแลกวันนี้เข้าทางเจริญเงินโดนหนักๆแรงๆก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันแอดเทวดาแต่ว่าผมมองว่าคู่นี้มันกินเหลี่ยมกินทรงดูชนะง่ายกว่า ออกไปที่แอดเทวดาครับเป็นมวยชอบ3ดาวประจำรายการ5ดาวประจำรายการวันนี้ครับส่วนตัวผมชอบไปที่ มัจจุราชปอพงสว่างผมมองว่า2ปอนด์ไม่น่าจะมีผลนะผมมองว่าน่าจะกินมานะเพราะว่าปกติเขาต่อยประมาณ124เองอะเจ้ามัจจุราชน้ำหนักบ่อยๆเนี่ย60กิโลส่วนเจ้าน้ำตาเดือดเนี่ยก็ต่อยอยู่ประมาณ122 123เช่นกันผมมองว่าคู่นี้หัวจิตหัวใจมันเจ้ามัจจุราชเนี่ยดูดีกว่า เผลอๆเนี่ยกดนับกดน็อกหยิบสด3ยกเลยคู่นี้ผมชอบมากนะวันนี้มัจจุราชเนื้อตัวดีครับลด2ปอนด์แต่ผมดูว่าไม่มีผลนะวันนี้จะชนะน้ำตาเดือดเกียรติชาติชัยเป็นมวยชอบ5ดาวสรุปมวยชอบ4คู่ในรายการครับศึกมวยไทย เพชรยินดีวันพฤหัสนี้ครับคู่แรกชอบไปที่เจ้าเพชรมงคลอึ่งอุบลครับแก้มือล้างตาได้คู่ 2 ชอบพรหมลิขิตบอลมหาชัยคู่ที่ 3 ชอบมัจจุราชปอพงสว่างคู่ที่ 4 ชอบแอดเทวดาต่อสุรัตน์ครับชอบตามเห็นต่างส่วนได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ส่วนช่วงที่ 2 ครับ 2 ตัวฝากไว้ด้วยครับ ก็คู่ 8 กับคู่ 9 นะครับคู่ที่ 8 ผมชอบเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับจะชนะเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ความเป็นมวยฝีมืออาจจะเป็นรองแต่คู่นี้เป็นมวยประเภทบูเจอบูอ่ะผมมองว่าลูกหนักลูกแรงในเฉียบขาดดูได้เปรียบแล้วก็คู่ที่ 9 คู่เอกครับเกียรติเพชรปะทะเพชรยินดียังชอบไปที่ฝั่งเกียรติเพชรครับเพชรวิชัยเดชเดโชครับต้นๆฝีมือความเป็นมวยอยู่ที่ช้างศึกครับส่วนวงในผมมองว่าเพชรวิชัยดูดีกว่าแข็งแรงกว่าครับวันนี้จะชนะช้างศึกเพชรยินดีคาเดมี่ฝากไว้ด้วยนะครับ2ตัวนะครับคู่ 8 กับคู่ 9 เฉียบขาดกับเจ้าเพชรวิชัย ชอบตามเห็นต่างส่วนได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้สมาชิก FC ทุกท่านเฮงๆรวยๆจากลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ